สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมก็เตรียมส่งมอบรถนะครับเป็น E 300 E AMG Dynamic นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินพร้อม Plug-in Hybrid นะครับ สามารถชาร์จไฟนะครับ แล้วก็วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้เลยนะครับ คันนี้ ก็เป็นรถรุ่นท็อปเลยนะครับของ E-Class ตอนนี้นะฮะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับวันคันนี้มันมีเรื่องราวอยู่นิดนึงตรงที่ว่าลูกค้าโทรมาคุยกับผมแล้วรู้สึกแบบ เซลล์คนนี้คุยไม่ดีเลย แบบว่า ลูกค้าบอกนะครับบอกว่าเนี่ยเกือบจะไม่มาแล้วนะครับ แต่เหตุผลอะไรนะครับที่ทำให้ลูกค้าแบบเอ๊ะ ตัดสินใจเข้ามาแล้วก็ตัดสินใจที่จะจองรถกับอำนาจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บรายละเอียดของรถก่อนนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาแล้วเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่า คิดยังไงนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณโจนะครับ คุณโจรู้จักกับ ผมได้ยังไงครับ
อ๋อผมดูคลิปจากที่คุณไก่เอ่อส่งมอบรถลูกค้าเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยสนใจก็เลยติดต่อคุณไก่เข้ามา
ครับ
ครับ
แล้ววันนั้นที่โทรมา มันมีความรู้สึกยังไงนะครับ
ตอนแรกที่โทรมาหาคุณไก่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบหน้าเซลล์คนนี้เลย
<laughs> ครับ
อ่าฮะแต่ก็ด้วยความที่ว่าอยากจะซื้อรถก็เลยนัดเซลล์เข้ามาดูรถที่โชว์รูมครับ
ครับผม ครับ แล้วพอ เข้ามาแล้วแล้วอะอะเหตุผลอะไรทำให้เปลี่ยนใจแบบอ่าซื้อรถกับคนนี้แหละอะไรเงี้ยครับ
เอ่อเพราะว่าเอ่อผมมีคำถามหลายๆคำถามเกี่ยวกับตัวรถนะฮะก็ซึ่งคุณไก่ก็ได้ให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็สามารถตอบผมได้ทุกคำถาม
ครับ ครับผม
ซึ่งต่างจากโชว์รูมเบนซ์ที่อื่น
ครับก็ก็อาจจะ มีคนที่เขารู้เหมือนกันแต่เราอาจจะยังไม่ได้เจออะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วพอดีวันนั้นมาได้เจอกันได้ลองขับรถ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้แบบ อ่าขอบคุณด้วยสำหรับคำแนะนำนะครับ บางทีเราเราคุยกับลูกค้าทางโทรศัพท์บางทีเราไม่รู้ว่าน้ำเสียงหรือสิ่งที่เราสื่อสารออกมาออกไปมันเป็นแบบไหน
ครับ
นะครับ แต่รับรองได้ว่าการบริการเนี่ยเต็มที่แน่นอน
ครับ
นะครับ แต่ทีนี้อาจจะถูกใจลูกค้าบางคนหรือไม่คนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับอ๋อ
อ่าใช่ครับต้องต้องมาเจอตัวจริงครับถึงจะรู้
ก็อาจจะ <laughs> ครับ แล้ววันนี้อ่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถแล้วก็การอธิบายการใช้งานโอเคไหมครับ
<laughs> โอเคคุณไก่เขาให้คำแนะนำที่ดีครับแล้วก็อธิบายเรื่องรถได้เป็นอย่างดีครับ
ครับผมถ้าเผื่อลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังตัดสินใจดูรถเบนซ์อยู่
ครับ
เนาะก็อันนี้คุณโจกล้าแนะนำไหมครับว่าซื้อกับผมเนี่ยจะได้รับการบริการ
เอ่อถ้าเกิดลูกค้าอยากจะซื้อรถเบนซ์ครับผมแนะนำนะคุณไก่ครับเป็นเซลล์ที่ที่ว่าดีครับต่างจากโชว์รูมอื่นนะบางทีเราไปโชว์รูมอื่นบางทีเขาก็เอ่อให้คำแนะนำที่ไม่ดีแล้ววางตัวไม่ไม่เหมาะสมด้วย
อ๋อครับ
นะครับหมายว่าการ friendly อย่างนี้ครับนะฮะ attitude ของของเซลล์แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ได้ยังไงวันนี้ก็ขอให้รถคันนี้นำพาแต่ความสุขมาให้นะครับทั้งคุณโจ
ได้ครับได้ครับ
คุณพี่แล้วก็ลูกชาย
ครับ
<laughs> ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ได้ครับผมขอบคุณคุณไก่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการส่งมอบรถนะครับ แล้วก็ความรู้สึกของลูกค้านะครับ ยังไงก็ให้โอกาสผมด้วยนะครับ ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วถ้ามีโอกาสก็เข้ามาดูมาดูรถที่ที่โชว์รูมได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz K A I B E N Z นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ